ย้อนกลับไปนะครับเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมาก็คือพวกเราเนี่ย เผชิญหน้ากับสถานการณ์โคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ก็คือโควิด -19 นั่นแหละ ล่าสุด เราเคยอ่านไปละ จีนเนี่ยเขามีการทดลอง เรื่องของการแปลงสายพันธุ์ไอ้เจ้าตัว โคโรนาไวรัสก็โควิดสายพันธุ์ใหม่ โดยอัตราการตายเนี่ยจะ 100% โดยเชื้อเนี่ยจะพุ่งเป้าไปนะครับโดยจะเข้าไปที่สมองแล้วก็ระบบประสาทต่างๆ พุ่งไปที่ตากล้ามเนื้ออะไรอย่างนี้ โดยจะใช้เวลา 7-8 วันนะครับก็จะเสียชีวิตทันทีเนาะ โดยผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยลอนดอนเนี่ยเขาก็วิพากษ์วิจารณ์จีนอย่างหนักเลยหลังจากที่งานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยรั่วไหลออกมาโดยเขาบอกว่างานวิจัยที่ทดลองอันเนี้ยมันน่ากลัวแล้วก็อันตรายมาก ด้วยหนูนะครับที่โดนดัดแปลงพันธุกรรม ACE2 ของมนุษย์ทั้งหมด4ตัวด้วยกันเนี่ยเสียชีวิต 7-8 วันคือตายหมดอย่างที่เราบอกเนอะว่าเชื้อเนี้ยมันตายอ่ะมันตายเลยถ้าติด ซึ่งณขณะนี้ทุกคนเขาก็กังวลครับว่าไอ้เชื้อดังกล่าวที่มีการถูกพูดถึงกันออกมามันจะกลับมาระบาดอีกครั้งหนึ่งจ้า เรื่องดังกล่าวนะครับถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกเนาะซึ่งโดยปกติอะถ้ามันมีข่าวอะไรในลักษณะแบบนี้มาอีกไม่นานหรอก เดี๋ยวมันจะหลุดมาแหละ ตามสเต็ป